สบายดีเพื่อนๆที่น่ารักทั่วโลก สบายดีจ้า สบายดีจ้าทุกคนพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทย อ่านมื้อนี้เฮาก็สิมาอ่านรักษาปลูกวิธีปลูกต้นหอมคาวทองพี่น้องจ้า ปลูกต้นหอมคาวทองพี่น้องฮู้บ่มันบ่ได้อยู่แต่ต่ำๆขนาดนี้ ถ้าเฮาจะเฮ็ดให้มันสูงขึ้นเท่าใดเฮาก็บ่ต้องตัดเฮาปล่อยให้มันสูงขึ้นแบบสิมันก็งามจะเป็นดอกไม้เบิ่งอยู่ในเรือนเฮาไปเลย หรือว่าเฮาจะตัดให้มันต่ำกิน แต่ว่าข้อยบ่ตัดข้อยสิปล่อยให้มันงามแบบที่ว่าเฮาชื่นชมแล้วก็ต้นดอกไม้หรือว่าต้นหอมคาวทองปลูกใส่กระถางพี่น้องจ๋านี่งามขนาดเลยนี่นะข้อยเก็บไปกินทุกวันทุกวันมันก็ได้บางไปเนาะแต่ว่ายิ่งเก็บก็ยิ่งปงเลยพี่น้องจ๋าใบมันนี่นะอืมปลูกง่ายๆสิให้มันงามแบบต้นดอกไม้ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเอาเด้ออืมข้อยสิให้จะเบิ่งว่าข้อยว่าข้อยปลูกใส่กระถางเพราะว่าข้อยบ่มีขี้ดินอืมกว้างเนาะเฮาก็ปลูกใส่กระถางอยู่ในบ้านก็ได้แต่ว่าข้อยก็พยายามอันใส่ขี้ขี้ดินให้มันล้มลงยามเวลามันแน่นเนาะเฮาก็มาอ่าเฮ็ดให้มันล้มๆไปหน่อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็รดน้ำก็บ่ต้องรดหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าคันรดน้ำหลายนี่มันสิอันนั้นรากมันสิแส่เนาะมันสิบางเทื่อมันก็จะตายแต่ว่าสำหรับข้อยเฮ็ดมานี่ข้อยก็รดน้ำอาทิตย์ละเทื่อพี่น้องจ๋ามันก็บมันใบก็กำลังปลงใหม่แต่ว่าน้ำเอาขนาดนี้เด้อบ่ให้บ่ให้เปียกหลายเด้อพี่น้องจ๋าอืมปลูกไว้ในกระถางนี่ก็หอมได้สำหรับข้อยมักคนคนผู้ใดบ่มักเขาก็สิว่าเหม็นเนาะคาวหรือว่าเหม็นจั่งว่าพวกเราฮ้องอันหอมคาวทองพี่น้องจ๋าแต่ว่าสำหรับข้อยมักที่สุดกินกับหยังก็คือว่าแซ่บแซ่บอีหลีกินเท่าใดก็บ่พอพี่น้องแต่ว่าคันข้อยต้องการนำจำเป็นข้อยก็ปิดเอาจากนี่ล่ะไปกินกับข้าวปุ้นบ่กับลาบกับหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องจ๋าอันคันข้อยอยากหลายๆข้อยก็ไปตลาดซื้อแพ็กหนึ่งมีแต่สามดอลแพ็กบักใหญ่ๆกินเป็นทิศก็บ่เบิดแต่ว่าเราปลูกไว้จั่งซี้มันก็ที่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ว่าเราต้องการแบบที่ว่าด่วนเนาะพี่น้องจำเป็นหรือว่าเก็บไปกินแล้วก็หอมปากหอมคอแล้วก็เป็นยาไปด้วยเด้อพี่น้องอันเป็นยาคือใบสะพูนั่นล่ะใบพี่น้องเคยมีผู้อันนั้นอยู่เมืองไทยเขาก็ปลูกกันอยู่บ่จ๊ะอ่าผักหอมคาวทองของเราฮ้องผักคาวทองคนลาวเขาจะฮ้องเนาะแต่ว่าเราสิเว้าแบบงามๆภาษางามๆม่วนๆหอมคาวทองพี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะข้อยมักที่สุดเลยแต่ว่ามันก็ปลูกมันก็งามอยู่ในบ้านของเราอ่านการรักษาก็ง่ายๆเด้ออืมใส่กระถางกระถางนี่แหละกระถางพอสมควรแต่มันสิออกแม่แผ่ลูกเด้อพี่น้องมันสิออกมาคือจั่งตัวนี้แหละมันกำลังปลงใบเห็นบ่กำลังปลงอ่า baby มันออกมาแล้วก็ แล้วก็ต้นมันก็จะงามก็จะสวยน่ารักดี หอมเฮามาไกลๆเฮานี่เฮาปิดเบิ่งมันก็หอมๆเด้ แต่ว่าข้อยมักที่สุดเลยปลูกผักคาวทองพี่น้องจ๋า อันตัวใดบ่งามข้อยก็เก็บถิ้ม เอาเฮาก็ take care มันทุกมื้อจัง baby ตัวนี้มันบ่อยากงาม ใบนี่นะ มันเป็นอีหยังของมันเนาะพี่น้องจ๋าเฮาก็ได้เก็บออกเนาะ เก็บถิ้มพี่น้องเลยเป็นผุยกันไปเลย ปักลงไปขี้ดินน่ะก็เป็นผุยไปเลยพี่น้องจ๋าก็บ่ต้องถิ้มเนาะ แต่ว่า take care ก็ง่ายๆบ่ได้ยุ่งได้ยากเลยเดะ ก็อยากมาเว้าสู่ให้พี่น้องฟังว่า การเราอยู่ต่างแดนเนาะอยู่อเมริกาพี่น้องจ๋า เราก็บ่มีขี้ดินสิปลูกเนาะเราก็ปลูกใส่กระถางหรือว่าเจ้าสิมีขี้ดินทางหลังบ้านจะปลูกมันก็เกิดเวลายามหนาว snow ตกมันก็ อันนี้มันก็ตายแต่ว่ารากรากมันสิบ่ตายเด้อพี่น้องรากหรือว่ารากมันสิบ่ตายมันอยู่ใน พื้นนั้นมันเวลายามอุ่นยาม spring time คืนมา มันก็ป่งขึ้นมาอีกพี่น้องจ๋า ป่งขึ้นมาให้เราได้กินทุกๆปีทุกๆปี คันเราบ่เก็บมันก็จะแก่แล้วก็บ่งามแต่ว่าเราต้องเก็บ เก็บให้มันงาม งามที่สุดเลยนี่นะ แต่ว่า ข้อยมักและข้อยก็ มักสุดใจ love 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 this ผักนางขาวทองผักขาวทองพี่น้องจ๋าอันใดบ่งามก็เก็บออกรักษาคือจั่ง baby น่ะพี่น้องเอ๋ย มันเป็นอันใดมันแห้งไปเทื่อบ่ บ่จบบ่งามเนาะพี่น้องข้อยก็ รักษามัน <laughs> เบิ่งคือจั่งรักษาคือ baby แหละพี่น้องเอ๋ย ของเวียกของข้อยแต่ละวันเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือซี้แหละ เห็นบ่ข้อยเห็นมันใบแห้งๆซี้เนาะ ข้อยก็เก็บออก อันนี้ก็คือกันกับคนเราแหละพี่น้องเอ๋ยถ้าว่าเรารักษาดีๆ เขาก็อยู่นำเราโดนเรารักเขาเขาก็รักเราคืนคือว่า สวนนี้โอ้สวนนี้มันเป็นหยังมันคือมันอยากตายแต่มันก็บ่ตายมันแห้ง แต่มันบ่ตายเด้อพี่น้องจ๋า แต่มันบ่ตาย แต่ว่า ซี้แหละข้อยก็เบิ่งลูบๆคลำๆนี่แหละทุกแต่ละมื้อมานี่นะ ก็เวียกของข้อยเด้อพี่น้องเอ๋ย เวียกของข้อยมักสุดยอดเลยเวียกนี่นะมักสุดใจ เราอยู่ไกลบ้านไกลเมืองอยู่เมืองจากเมืองลาวเมืองไทยเนาะ เราก็ปลูกใส่กระถางเราก็ได้กินคือกัน แต่ว่าคันเราบ่คร้านแต่ว่ามันก็งามเป็น มันก็งามไปด้วยสายตาเบิ่งคือจั่งปลูก ต้นดอกไม้เนาะพี่น้องนะ เบิ่งดู งามบ่ ข้อยน่ะงามข้อยน่ะมักสุดใจพี่น้องจ๋า ปลูกได้ขนาดนี้ก็ว่าดีใจแล้วนี่ อันใดบ่งามคือจั่งซี้แหละข้อยก็เก็บถิ้ม ปิดออกเบิ่งเทกเอาออกเนาะจั่งซี้นะมันแห้งๆแห้งๆเราซอย ซอยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ งามในสายหูสายตา เอาออกอันนี้นะ ตัวมันแห้งๆเอาข้อยก็เอาออก ก็เป็นเวียกของเราไปในตัวเนาะพี่น้องจ๋าอยู่ในบ้านบ่มีแนวเฮ็ดเนาะก็เป็นเวียกของข้อยไปเลยไปจั่งซี้แหละอันใดมันบ่งามเราก็เก็บออกเนาะดูนี่นะเห็นบ่ใบแห้งๆซี้นะข้อยก็เบิ่งไปจั่งซี้ล่ะแต่ว่าคันเราคันเราลูบๆคลำๆเบิ่งแยงเว้านำอ่ารักษาเพิ่นดีๆนี่เพิ่นสิเกิดให้เราที่ว่าสมใจเลยเด้อพี่น้องจ๋านี่ล่ะคือข้อยว่านี่แหละถ้าไผมีเวลาเด้อข้อยนี่มีเวลาสำหรับข้อยนี่เห็นบ่เอาออกอันนี้ก็ได้ข้อยมีเวลาเด้อพี่น้องเอ๋ยเวลาของข้อยนี่เบิดมื้อเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังอันนี้ก็แห้งๆเอาออกนี่นะก็ได้นี่เห็นบ่ข้อยก็ take care ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ขี้ดินนี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องเด้อเอ่อเราเฮ็ดให้มันหลมๆเราบ่ให้มันแน่นหลายเนาะเราก็พยายามใส่อันนี้เฮ็ดให้มันหลวมๆไปเนาะสำคัญเด้อนี่ก็ได้ต้องให้เพิ่นให้เพิ่นหลมๆไปเรื่อยไปตลอดอาทิตย์หนึ่งเราก็กวาดเบิ่งเทื่อหนึ่งแต่ว่าน้ำเราก็บ่ให้หลายคันให้หลายมันสิท่วมท่วมแล้วมันสิตายแล้วข้อยก็กวาดผักคาวทองพี่น้องจ๋าเคยมีบ่เคยได้กินบ่มักบ่เป็นยาเด้อไปอั่นเบิ่งเด้อคนเวียดเขาจะสิมักมักอันนี้นะเขามักที่สุดเลยคนเวียดเพราะว่ามันเป็นยาอันนี้ก็ใบแห้งๆก็เก็บออกแล้วก็ถิ้มใส่ลงกระถางให้เป็นปุ๋ยไปเลยจ้าบ่ต้องถิ้มเป็นปุ๋ยไปเลยอันนี้คือกันเป็นปุ๋ยไปเลยพี่น้องเอ๋ยเราก็มีอ่าตัวนี้แหละมันงามที่สุดเลยข้อยก็มีอยู่ทางนี้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามปานใดตัวนี้งามหลายเด้อพี่น้องเอ๋ยอยากจะให้เบิ่งแต่ว่าข้อยก็เอาอันใส่ถังนี่ข้อยก็มีอยู่แต่ว่ามันก็เกิดเนาะมันก็บ่ตายมันก็เกิดพี่น้องจ๋าแต่ว่าบ่อยากรดน้ำหลายเพราะว่าขี้ดินอันนี้ถังมันถังใหญ่เราปลูกสวนรวมตัวนี้รวมมันสิมีอ่าผักตังส่ายแล้วก็มีหอมเปรย์มีเนาะแล้วก็มีหอมใส่ลาบแล้วก็มีผักแพรวมันก็บ่งามปานใดดอกแต่ว่าผักคาวทองนี่สิบ่ตายเด้อพี่น้องมันสิอยู่นี่ล่ะมันสิเกิดเพราะว่ารากมันอยู่ใต้ดินเนาะหรือว่ารากมันอยู่ใต้ดินแต่มันสิเกิดแต่มันเราก็ปะไว้ให้มันสวยงามตาไปตัวนี้นะเพราะว่ามันเกิดหลายเราก็ได้กินคันเราค่อยมีแดดไขประตูให้แดดเข้ามามันก็เกิดพี่น้องเอ๋ยกลับขึ้นมาทางนี้พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าฮักสุดใจเด้อพี่น้องฮักสุดหัวใจภาษาลาวจ้ะภาษาไทยรักสุดหัวใจฮักสุดหัวใจพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า คันเราไปตลาดยามหนาวนี่เขาสิบ่ขาย แต่ว่ายามร้อนเราสิมี เขาสิมีมาขายเรากิน แต่ว่าปลูกไว้ในบ้านนี่ก็ดีไปแบบหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราอยากเป็นสิ่งที่จำเป็น กินเก็บประมาณห้าใบหรือสิบใบนี่ไปกินกับขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ย หอมแซ่บหรือว่าใส่ลาบกินหยังก็แล้วแต่เนาะแซ่บข้อยนี่มักสุดใจเลยผักคาวทอง มักสุดใจพี่น้อง งามบ่สิให้เบิ่งไปรอบๆเด้อพี่น้องจ๋าหรือว่าตัวใดมันบ่สวยบ่งามเนาะก็เก็บออกเนาะคือจั่งตัวนี้ อันนี้มันก็บ่งามข้อยก็เก็บออกแล้วก็ทิ่มลงพังนั่นคือเก่าให้มันเป็นผุยไปเลยจั่งซี้ล่ะเราก็เบิ่งแยงไปจั่งซี้ล่ะ เก็บออก ให้เป็นผุยไปเลยจ้ะ งาม สวยงามตาดี ซื้อมาจากอันตลาดเวียดนามพี่น้องจ๋าเบิดนี่นะห้าดอลลาร์ก็เลยมาเอามาปลูกใส่นี่ไว้ก็ธรรมธรรมดาก็คิดว่าสิตัด ตัดออกเนาะแต่ว่าเห็นมันสูงแบบซี้โอ๊ยตัดเฮ็ดหยังว่าซั้นก็เลยเอามาปลูกใส่จั่งซี้ไว้แล้วก็เลยว่าขึ้นงามแล้วก็เอาโพดอันต้นไม้ไผ่เนี่ยมาซำใส่ทางกลางเด้อพี่น้องจ๋าให้มันเป็นบ่อนที่ว่า เป็นหลักที่เรามันจ่องขึ้นจ่องขึ้นเป็นเครือขึ้นเนาะข้อยก็บ่เคยเห็นว่าต้นคาวทองสิสูงขนาดนี้พี่น้อง แต่ว่าคันเราปล่อยมันมันก็ขึ้นขนาดนี้ล่ะ งามบ่เอาล่ะทุกคนจะให้เบิ่งว่าต้นคาวทองของเรานี่เราก็ปลูกใส่กระถางนี่ก็งามได้งามดี take care ก็ง่ายๆจ้ะคือข้อยว่าแหละเฮ็ดให้ขี้ดินบ่ให้มันแน่นให้มันหลมหน่อยๆหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมารดเล็กๆน้อยๆบ่ให้มันแห้งหลายหั้นนะก็เท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ยเอาละนี่ก็สิให้สิปั่นให้เบิ่งนำเด้อเพราะว่า ถ้าว่ามักก็กดไลค์ถ้าว่าใช่ก็กดแชร์คันว่ามักก็ thumbs up ให้แด่ and subscribe เด้อพี่น้องเด้อและมีหลายอย่างสิให้เบิ่งอยู่ข้อยมีปลูกต้นไม้ใส่ในบ้านทุกสิ่งอย่างพู้นเบิ่งดูหั่นน่ะปานสวนครัวสวนครัวลาวเลยพี่น้องจ๋าโอเค ขอบใจหลายๆที่ติดตามชมทุกวันนี้ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าเบิ่งพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบใจสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อจ้ะ Thank you. See you.